มีเด้
เล่นนำผัวมันจะไปใส่ความคิด
เออ
เลี้ยว
นี่
เอ้า
นี่
เอ้า
นี่
เอ้า
บ่บอกเลยเด้
หลบแล้ว เออ
มาหยัง ไป
ไปแล้ว
ย่างสองตัวเข้าฮอตก็ได้ตัว
โอ้ย มักแต่คำเว้านี่ล่ะ เออย่างสองตัวเข้าฮอตนี่สิ
เออ
เออ คิดว่าได้เปรียบมันน่ะ คือบ่เข้ากินรถจาน
ไง เป็นที่ล่ะ
ฟรีไปฟรีเลย
ฟรีใส่
หนีเสือ หนี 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 หนีตัวนั้น เออ นั่นแหละถูกต้อง
คือบ่เนี่ย
คือแล้วเนาะ น่าจะมาหยังบ่เกิน
เลยบ่ปาก
ถ้ามันหนีไปใส่บัดนี้
เอ้า ตาหน้ามันสิย่างใส่
ย่างตรงมันดิ
ย่านคือบ่เนี่ย
คือแล้วเนาะ
มั่นใจเลยเหรอ
โอ้ย
คันบ่ชนะให้เหยียบวะ แม่นบ่
ฟ้า เข้าฮอตซะเป็นหยังล่ะเฮ้ย เสือมึงมีตัวอย่างได้มึง
เดี๋ยวว่า
เยี่ยม
ไปห้องก้นกันไว้
เยี่ยมว่ะ
เออ พุ้นละตัวมุม
มาต่อย
เออ เสือ ต่อหยัง
เสือ สามบ่
บ่มี
สองก็พอละ สามคันไหน เป็นหยังมันสิบ่มี
แม่นอยู่บ่
แม่นบ่ โอ้ เข้าฮอตแล้ว
เฮ้ย
จานไปเข้าฮอต
ยาย
โอ้ มีจับหลอก
เลย นั่นล่ะ
เอ้า อยู่ที่ว่ะ โอ้ย
แปลกอะ
เอาเป็นหยังวะ
ฮอตก่อน
เออเลย
โอ้ย
เออเลย
เออ คือกินสองเฉยๆ เหรอ
เป็นสิเป็นตัวหยังอะ
อ้าว
โอ้ย
ยอมซะอาจารย์
บ่ทันยอมแล้ว
มาเรือเต็มกระดานอยู่
เป็นแม่นเรียกร้อง เรียกร้องเอาหยังก็ไปยีเสียป่ะ
โอ้ย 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 ไปแล้ว เอาอีกตัวหนึ่ง ถ้าชนะตัวหนึ่ง
อาจารย์
บ่เข้าอีกบ่
เข้าบ่ได้
ไปมุมก่อนเออ
บังแล้ว มันบังแล้ว เข้าฮอต เข้าฮอตอาจารย์ เออ
หวี
เปล่าครับ
ไว้
เงินหนาฮอตแล้วล่ะ
ขาเอาสอง
ขาก่อน
ขาเอาสอง ไอ้เสือเอาสอง เอาสอง ตัวหลัง เออ ได้เปรียบบาดนี้ ชนะแล้วบาดนี้
แม่
แม่หมากเดียวเท่ากัน
เอ้า
นี่ยังบ่ทันเข้าฮอตมาเนี่ย
บ่
เอ้า กูสูงกว่า
เฮ้ย
โอ้ เสมอ เสมอ อาจารย์เกือบดี เกือบดี เสมอ ไปฮอต เออ
เฮ้ย
เอาแท้ๆ เอาแท้ๆ อาจารย์เอาแท้ๆ
เออ คันแม่นอาจารย์อ้วนถึงเดียวกันเนาะ ขาปั๊บอะ
เอาฝีมืออยู่แล้ว เอาขันเทพ เออ ขาเลย นั่นล่ะ เอาเสมอไปก่อน
เฮ้ย เสมอเลย
ป้าด บ่ธรรมดา จนเสียเสมอได้
โอ้ย
เอาก็มันกินสองให้กินแล้ว เอาไหมดู
เออ ถืกแล้ว ถืกแล้ว
เลยบ่ปาก
สมกับอาจารย์เนี่ย นี่สมกับอาจารย์
ไปทางบุญ ไป
เอา เอา เอา
นั่นละไปพุ่นแล้ว
ย่าง
สองนะสองสองสองนะ
ไปรถ ไปพุ่นแล้วบ่มีดอกสองน่ะนะ
สองนะ คู่ คู่แม่ง
มาหยัง
ใหญ่คุณครูได้
เอา
ไปหาเสียเพิ่น
เอาแม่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 
เอาไหนเอาไหนมึงยังมีดากตรงกลางหายเอาแม่
ไปอุดดากไว้ก่อนน่ะนะ
ได้การอยู่ดอก คือบ่คือตามหันว่าบ่หันทั้งมั่นใจสิ100%ได้เสมอ
เออ
บัดนี้สูสีเพิ่นตายรับครับ
มันจะไปใส่ก่อน
มึง
ไปอีก
นี่หยังคือออก
จุกกันตายอยู่หั่น
ออกหมากสองให้เขาคักแท้
เอาแล้ว
เสือ
ผมมีตัวอย่างแล้วอาจารย์
เสือมึงเล่นหยังเสือ
เอาแม่เอาแม่ให้เสือสองอ่ะสองสองเอาเลย เจ้าได้เปรียบ เขาฮอตได้บ่นี่เออกินตรงนี้ไง ปล่อยเลยสองสองอ่ะ
เอาตัวคุณเลยเนาะ
เออเอาโล่งๆไปนั่นล่ะเราสิไปใส่เห็นบ่กักไปเบิดเลย
โอ้ย
กินให้เสือกิน นั่นแล้วที่ไปใส่เอาเต็มที่แล้วก็ไล่กิน
ไม่กิน
มันมาหยัง
ขึ้นมาโลด
ต่อทีมรถเป็นยังนี่
บ่ของตายตัวพี่นั่น
โอ้ถึงพี่ตัวหนึ่ง
ไปขึ้นไปโลด
กิน
นั่นล่ะถูกต้อง <laughs> เขาฮอตบ่ได้เลยเอาแล้วบานนี้
เอามาเนี่ย มันก็มั่นใจอ่ะ ไป
กินกินโอ้เขาทีนี้เปิดกินเปิดหนีก่อนเขาเจอ ใหญ่เขาว่าได้
นี่น่ะ
ไปเขาฮอตบุไปเขาฮอตบุย่ำเพิ่นได้เปรียบมา
อย่าได้มับเลยบานยันยังกับบานนี้
เขาฮอต
เสยบ่ปากเขาฮอต
เรียบร้อยอาจารย์เสือนี่ละอู้สมกับลำลืออยู่ดอก
ยิงสองบ่ได้
เอายางย้ำหนึ่งสิเป็นยัง
บ่ยางละบ่ยาง โอ้ย
เป็นยังกับ
จะกินแล้ว
มันจะไปใส่เขา
เราสีตอน
ต่อใส่
กินทางกินพุ่นแล้วเอาตัวนั้นกินเอาตัวนั้นกินเออเจ้ากินพี่บาดนี้เออได้เปรียบ
ไปเขาฮอตคือเก่าเลย
แม่นอยู่
โอ้ย
หมุนไปฮะนะ
ไปตรงกูเด้ออย่ามาทางพี่เด้อ
เอาแลกสองตัวนะอาจารย์
เอาสองบาท
เรียบร้อย
ดังโม่แล้วบาดนี้ปึ้งเลยดังบาด
ดังปึ้งละ
นี่เล่นข้างๆก็ซื้อได้นี่
เออเนี่ยสมอาจารย์เสืออยู่เนี่ย
ข้างๆได้นี่
เอาบ่เนี่ยบ่ได้เกิดแล้วเนาะบุญอัด
ไปทางในอีกไปอีก
สอง
จังบักสังละบาทนี้
บ่มีสามรองเลยมา
อันละ
เฮ้ยจังบักสังละบาทนี่ เฮ็ดยังคนน่ะไปแล้วหมุน
มันเวียงหัว
หมุนก็จิริวจิรุนก็จิริแล้วบาท
หยังเสือ
จักเป็นยังบู ไปอีกแล้วบาทนี้ไว้เขาฮอตแล้วบาท เอ้าเขาเลยบ่ ไปโอ้ยนี่อ้อยซื้อตัวนี้ นี่ บับเข้าไป
เจ้าตัวนั้นลงมาซอยกันก่อนเต้าแต่ย่างเข้าไป
หนัก
มึงเบิดแต่ทางเลยตัวนั้น
ยังพี่ได้ดูเดียวนี่
ว่า หน้าตาเนี่ยกูไปแต่แล้วมึงต้องเส้นเจ้าที่
เนี่ยราบคาบ ราบคาบ เพิ่นให้ยิ้มซื่อๆว่าหั่นน่ะ
อ๋อ
เพิ่นเฮากินไปซื้อตัวนี้เนาะ
ว่างมาก
จ้างนี่แม่ตัวนึงจ้างบ่คือบ่จ้าง
นี่เด้
กินเอาไว้
เอาหมดเลยเด้นี่เนาะ
โอ้แทนที่สิจ้างหมากหนึง
กินสองแง่สองอาจารย์
เนี่ยสองที่มันหมด หมดเลยได
เขาสิกินทางใดแง่ไปโลด
หมดสาม
เออแง่ไปเลยมี
ให้เขากินเขาสิกินทางใดอ่ะ
เนี่ยแง่ไปเลย
นี่นะคือซัวแท้เดี๋ยวนี้ห่วย
ก็บ่ได้ซัวละ
เออกินมานี่กินทางพี่เนี่ยมันจะได้เข้าฮอตนี่เออ
คือสัวแท้
<laughs> ย่างได้หมากเดียวเนาะ
กิน
สัวแท้เนี่ยที่
เข้าฮอต เข้าเลยแล้วบ่กล้าฆ่าดอกนะห่วยย่านบ่เดี๋ยวนี้
เขาเลยค่ะครับ
เสือ
ตามฟังฮอตน่ะ
มันอยู่นี่ยอม
คือบ่ขามฟังโลดเออ
เสือ
สอง
ก็บ่มีตัวอย่าง
อ่อนอีหลีครับ
มามาบักเก่งมามามา
เบื่อ
น้องหญิงบ่อาจารย์น้องหญิงเหรอ พลังสี่ก้อนพลังสิไปทางไหนเอาไหมมั้งเก่งเอาไหมมั้งกู
แตก
มีพลังบ่มีพลังบ่
เจอบ่ปาก นี่นะมันคลื่นพลังจิตเนาะ
เนี่ย
คลื่นพลังจิตเนาะ
เอาละ
เดี๋ยวมองใด
เขาว่าได้ดอกเขาว่าได้ดอกไปเลยไปเลย
อัสลาลงฟ้า
เอาละบาด เข้าไปเลยอาจารย์ เข้าไปเลย
เดี๋ยวตัวนี้ก่อนปะ
เออ เงี้ ได้การละตาเนี่ย
ไล่กินฮอตไปเลย
ห่วย
จับหนี
มัน
เนี่ย
หมดบ่หันจำหัน
เนี่ยบ่ได้เอาหัดกินตัว
เออว่ะ มาจับไกลๆนี่ก็ได้ตัวนี้
ใช่ จับใกล้ๆฮะ
เออ
คือสีซูซี่นะเท <laughs> คือสีซูซี่ ใช่เอาดีๆ เฮ้ยหาความรักความเมตตา บ่ฮอดเลยโอ้
โอ้เอาตัวนี้มาบังเนาะ
ไปตัวเฮา
ว้า
แตบ แตบแล้วเด้อแตบแล้วเด้อ ห่วย
ได้วะได้วะ เสียสองเลยเหรอ
เฮ็ดเพียง เฮ็ดเพียง
ว่าจะกินซื่อๆเลยไหมอาจารย์ ปล่อยแล้วรวดปล่อยแล้วรวดเดินตัวนี้หนีแง่สองเอา
แม่สองเรากินคืน เอาลองเบิ่งจังซี่เบิ่งเราสิกินทางใด
อีหยัง กินมาไหมเอามาลาบดีเลย
มันค่า
ไม่กินดอก
ไม่ฮอตตัวนี้ เกือบได้แล้วน้องกันไปก็ตาม
โอ้ขาดอาจารย์ปานเนี่ย
เป็นยังเหรอแก้ว
เอาเข้าไป
พ่อแก้วพ่อ
ปานนี้จังชนะ
โอ้
มึงแล้วคิดโดนเนาะ
เออ
จะได้พิงอยู่พี่แล้ว
เออ
โอ้
ไก่ชนะแน่เนาะคือผู้ใหญ่